อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น การทำสมาธินี่เหมือนกันเป็นต้นมีศีลมีสมาธิมีปัญญาแล้วนะ ไอ้ความดีทั้งหลายมันก็เด่นเกิดขึ้นมาตรงนั้นเนี่ยตรงที่มันช่วยกันสามัคคีนั้น ไม่พูดถึงอย่างอื่นย่อเข้ามาอีกทีหนึ่งย่นตัวเข้ามาเป็นตัวของเรานี้ เมื่อดินเมื่อน้ำเมื่อไฟเมื่อลมเมื่อธาตุทั้งสี่เนี่ยมันรวมสามัคคีกันเป็นอันเดียวกันแล้วร่างกายนี้ก็สดใสสบายนี่เพราะความสามัคคีในร่างกาย ถ้าร่างกายนี่เป็นสามัคคีไปแล้วไฟมันแรงไปลมมันน้อยไปซะดินมันมากไปซะอะไรไปไหม อย่างนั้น มันสามารถทำอะไรไม่สำเร็จขึ้น เหมือนกันกับมนุษย์เราทั้งหลายคนจาก10 คนนี้ ช่วยยกก้อนหินสักก้อนหนึ่งหรือท่อนไม้สักท่อนหนึ่งซะ10 คน นะ10 คน ถ้ามันช่วยกันทุกคนมันก็ยกขึ้น เท่ากำลังแรงมี10 คน ยกขึ้น ถ้าหากว่ามีคน5 คน มีแต่บอกว่าเอ้าเอ้าแต่5 คนไม่ยกนะแต่ว่าเอ้าเอ้าหมดทั้ง10 คน ลงกำลังเพียง5 คนนั่นจะยกขึ้นไหม มันก็ขึ้นไม่ได้เพราะอะไรเพราะไม่สามัคคีกันอย่างนั้น ธรรมะนี่มันก็แฝงไปอย่างนี้ทุกก้าว กับชีวิตของมนุษย์เราทั้งหลาย อันนี้ธรรมะประจำชีวิตของพวกเราทั้งหลายอย่าประมาท จะทำอะไรก็ทำให้มันจริงๆมันถึงไม่เสียผลประโยชน์ นะ จะเป็นนักเรียนก็เป็นนักเรียนจริงๆ เป็นคนว่าง่ายเป็นคนสอนง่าย ใครจะอะไรก็ทั้งมันเถอะเอาแต่ความรู้เราเท่านั้นแหละให้มันได้เถอะ แน่ครูก็เหมือนกันไม่ต้องทำอะไรอื่น พยายามสอนนักเรียนให้เข้าใจให้ข้อ อัดต่างๆเป็นต้นตั้งอกตั้งใจ ครูก็ตั้งใจสอน นักเรียนก็ตั้งใจฟังเท่านั้นแหละ ลองสิทำให้ดีแต่ไปทำดูเถอะโรงเรียนนารีนี่ลองสิ มันก็ดีเท่านั้นแหละ ไอ้ความดีนี่เนี่ยมันดีทุกคนมันก็น่าเอาไปพิจารณาวันหนึ่ง นะไอ้ความดีทุกคนต้องการความดีทุกคนนักเรียนก็ต้องการความดีความรู้ครูก็ต้องการความดีความรู้ นะแต่ความดีนั้นมันเกิดจากความสามัคคี ถ้าสามัคคีไม่พร้อมกันเถอะมันก็ดีเท่าใดมันก็ดีไม่ได้เท่านั้นแหละ นี่คือธรรมะมันเป็นอย่างนี้ อันนี้ในหน้าที่ของหน้าที่ของแต่ละหน้าที่นะ อันนี้นักเรียนก็ต้องพยายามทำนะพยายามทำ เคารพในการเรียนครูก็ต้องเคารพในการระเบียบวินัยของเราทุกๆคนแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งนะ มีคุณพิเศษอย่างหนึ่งนะ ครู บางทีพูดแรงไปบ้างเราก็ให้อภัยแก่ครูบ้างเพราะว่าท่านเป็นครูเรา นะ แต่ว่าครูก็อย่ารุนแรงเกินไปเห็นเราเป็นครูเขา อย่าให้รุนแรงเกินไปนะ ให้มันพอเหมาะพอสมกัน นักเรียนก็เอาอำนาจเสมอกับครูก็ไม่ได้เราเป็นเด็กน้อยนะ คารโวจะนิวาโตจาสันตุติจกตัญญูตาเคารพไปบ้าง อย่างคนแก่นะพูดผิดผิดถูกถูกก็ให้ไปเถอะคนแก่ อย่างนี้มันก็สบายไปแล้ว นะ ทำงานหลงหน้าหลงหลังไปก็ให้เถอะคนแก่ เรารู้จักอย่างนั้น กำลังของคนแก่เพียงไรแล้วก็รู้จักกำลังของคนแก่ คนหนุ่มวิ่งได้8 กิโลจะให้คนแก่วิ่งไปได้8 กิโลเหมือนกันมันก็สู้ไม่ไหวแล้ว นะให้รู้จักกำลังอย่างนี้ หรือประการหนึ่งเช่นว่าถ้าหากว่าดีที่สุดเป็นธรรมะ พ่อบังเกิดเกล้าของเรานะเป็นพ่อเราสมมติให้ฟังนะ เลี้ยงเรามาจนใหญ่จนเติบโตจนในการศึกษาเราเรียนเต็มที่แต่แกเป็นคนกินเหล้า นะ แกเป็นคนกินเหล้า ไปที่นี้ก็โลเลที่นั่นห้ามก็ไม่ฟังแกก็เอาของแกอยู่นั่นนะ เราจะเอาไงถ้าเป็นไงถ้าพ่อเราเป็นไงเอาไปฆ่าทิ้งเดียว นี่ เราก็คิดว่ามันก็เรื่องของแกนะเรื่องแกกินเหล้าก็เรื่องของแก ก็กรรมของแก เรื่องคุณของแกนั่นเลี้ยงเรามานั่นทิ้งไม่ได้เหมือนกัน แล้วต้องยกไว้เป็นพ่อเราอย่างเก่า อันนี้เป็นทางดีที่สุด ทีนี้เมื่อครูผิดพลาดไปบางครั้งก็ให้อภัย อันนี้ก็เป็นครูเราหวังดีต่อเราอย่างนี้เป็นต้น เราเป็นนักเรียน กับครูก็เหมือนพ่อกับลูกนั่นเองให้อภัยกันได้อย่างนี้มันก็เป็นธรรมะ อันนี้ก็เหมือนกันปัญญาที่จะเกิดเช่นนี้ก็เพราะการมีธรรมะการฝึกธรรมะอย่างนี้ ไอ้ผลงานที่จะเกิดขึ้นที่ดีนั้นอันนี้ก็เพื่อ รากเหง้าข้าวมูลมันก็คือศีลคือสมาธิมีปัญญา ถึงแม้จะเป็นธรรมะเป็นต้นนี่เรียกว่าศีลธรรม เรียกว่าศีลธรรม ไม่ได้พูดถึงว่าให้ละอะไรทั้งหมดละแต่สิ่งที่มันไม่ดี ถ้าหากว่าผลที่สุดในทางพุทธศาสนาดีชั่วท่านให้ละหมดเราไม่ถึงขั้นนั้น เราถึงขั้นทำจิตใจของเราให้เยือกเย็นให้เป็นกุศลให้มีความเมตตาสงสาร ให้อภัยกันได้เป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้น เรียกว่าศีลธรรมให้มันถูกต้องหรือเป็นผู้ว่าง่ายเป็นผู้สอนง่าย และให้สำนึกในตัวบ่อยๆ ถ้าหากว่ามันไม่ค่อยสบายก็มานั่งสมาธิเสียกราบพระไปนั่งสมาธิกำหนดลงไปครูก็ตามนักเรียนก็ตามแล้วจึงไปเรียนไปสอนนักเรียนเดี๋ยวจะไปโรงเรียนทุกวัน นั่น ถ้ามากราบพระไปก็ให้กราบพระ ตอนกลางคืนมาก็เห็นเวลานั่งสมาธิสักพักหนึ่งให้มันพยายามติดต่อกัน เมื่อเราเดินไปเดินมาก็ให้มีสติสตังไว้อะไรมันผิดพูดผิดไหมพูดอย่างนี้ถูกไหมผิดไหม เป็นเรื่องคนอื่นรังเกียจไหมอะไรไหม ต้องมีสติสัมปชัญญะควบคุมตัวอยู่เสมอนั้น ดังนั้นจึงเป็นจิตที่มีผู้รู้ตามรู้ตามเห็นเป็นผู้ภาวนาอย่างนั้น มันถึงดีได้ต้องให้รู้สึกตัวอยู่ทุกอย่าง อย่าไปเข้าใจอย่างอื่นนะ ถ้าเรามีธรรมะจริงๆแล้วมันไปไม่ได้หรอก มันทำชั่วไม่ได้ สถานที่ทำชั่วไม่มีสถานที่ทำผิดไม่มีเรื่องธรรมะ